ซิโก้นั้นแก้เกมมาอย่างชัดเจนมากนะครับ แก้เกมได้อย่างชัดเจนมีการพิสูจน์ฝีมือเลยนะครับ
จุดเด่นของทีมไทยนี่อยู่ที่บอลเร็วการเคลื่อนที่ซึ่งเราเอามาใช้ได้ในครึ่งหลังดูครับ
โอ้โห
มาเลเซียฟาวล์17ไทยฟาวล์9
แล้วเมื่อสักครู่นั้นแก้ไขจังหวะเดียวกันนะครับแล้วไปเล่นบอลทางซ้ายนู่นครับนี่ครับ
ครับใช่ครับ แต่เขาไม่เจอบอลนะเพราะว่าหนึ่งจะด้วยพลังด้วยวิธีการเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็มาด้วยนะครับ
ดูครับดูเท้าโอ้โหดูเท้าชนาธิปครับโอ้โห เหมือนเล่นลิงชิงบอลเลยครับนี่ครับการซ้อมลิงชิงบอลจังหวะเดียว2จังหวะนี่มีประโยชน์อย่างนี้ครับนี่ครับดูครับโอ้โหชุดนี้
ครับ นี่ครับของซิโก้โอ้โหแม่ มาเลยไม่เจอบอลเลยครับ
นี่โอ้โห แล้วจะได้ประตูหรือเปล่าครับดู
เขา
ขวาก็มีให้เลือกยิงไหมครับ
โอ้โหแม่นักได้ลูกนี้จะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับ
แม่ เหมือนบราซิลยุค 70 ที่ส่งบอลกัน 24 ครั้งนะครับแล้วได้ประตูครับในฟุตบอลโลกโอ้โหครับโอ้โหเสียดายครับกวินเสียดายลูก3แม่ครับ
โอ้ โห โอ้โหสุดสุดจริงๆครับสุดสุด โอ้ชุด
บอลของไทยอีกแล้วธีรศิลป์เก็บมาชนาธิปมาธีรศิลป์ธีรศิลป์ขวางสั้นๆสารัต เล่นการเกิกฤทธิ์ออกซ้ายธีราทร ตรงกลางมีใครไหมเข้ามาตรงกลางให้ปกเกล้าปกเกล้าโยกหลบไปหนึ่งแล้วทำชิ่งให้ธีรศิลป์มาปกเกล้าต่อมาสารัตสารัตคืนกลับมาบอลมาอยู่ชนาธิปชนาธิปเข้าช่องและลูกนี้ลงมายิงครับธีราทรโอ้โห สุดยอดครับ
ชนาธิปให้เจนรบ มีพิพัฒน์ขยับอยู่ครับเจนรบขวามิตรบินยังไม่เติมครับพิพัฒน์เล่นกับเจนรบกลับมาที่พิพัฒน์อีกทีให้ชนาธิปชนาธิปยิงลูกนี้โป้โหเป็นประตูที่5จนได้ครับประตูแรก
เป็น อีกหนึ่งผลผลิตจากทีมเพื่อนตำรวจนะครับที่อยู่ในทีม Thailand All Star ชุดนี้ครับ
พินโย เล่นกับทาง สารัตกัญญโรจน์นะครับรูปร่างเลยเหมือนศิวกรจากขุประสาทของเมืองทองเลยครับ สารัตนักเตะ จากเชียงรายยูไนเต็ดนะครับย้ายมาร่วมทีมไทยลีกหมายเลข12เนี่ยครับ มาพร้อมกับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกแล้วก็แจ้งเกิดนะทีมชาติ ตามรุ่งรัตน์มาเลยครับนี่เป็นเกมแรกเขาจะเป็นทางการ แจ้งเกิดกับลำพูนวอริเออร์นะครับ พินโย โอ้เล่นสวยครับพลิกตรงนี้โอ้มาดีเลยครับพินโยได้จังหวะเข้าซ้ายยิงลูกนี้โดนไม่เต็มครับมาอีกทีหนึ่ง บายให้ต่อ สุริยามาที่พินโยทำชิ่งออกมาที่สุริยาอีกครั้งหนึ่ง เปิดเข้าไปยัดลงเอาเลยครับเด้งๆได้กัดยิงเรียบร้อยครับ2-1โดยพินโยอินพินิจ
ไกลเอาละครับปกเกล้าไหมได้แล้วแม่วนมาได้สวยครับสราวุธ มาจังหวะนี้ออกซ้ายให้กับธีรทรต่อปกเกล้าข้ามมาให้กับธนาออกบอลมาทางด้านซ้ายเอาละครับบอลอยู่ที่สราวุธเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วก็ยิงเรียบ มาแล้วมงคลยศไกร2-2
Subscribe now.